สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆย้อนกลับมาที่ หมาย ลัดดาวันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ว่างเว้นจากการตกปลาไปหลายวันเชียวเพราะว่าติดภารกิจประดิษฐ์ประดอย พระภูมิเจ้าที่ให้เสด็จแม่นะครับ ผมก็มาได้สักพักแล้วเนาะ ถือว่าเงียบมากเลยวันนี้ ไม่ค่อยมีคนมาตกปลาเลย ที่ผมลงเบ็ดไป ก็ได้ตัวมาแล้วครับหนึ่งตัว ไซส์ เล็กๆสเปคพี่หมงตามเดิมนั่นแหละครับเนาะ โอเคมาลุ้นแต้มต่อไปกันเลยดีกว่านะ ที่เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมมา ถ่ายทำตรงนี้นะ ตรง เรื่องราวของ ควายบ้านะ จนถึงป่านนี้ ข่าวล่าสุดเขาก็ว่า ยังจับตัวไม่ได้เลยนะ ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวนี้ ก็อย่าไปพูดถึงมันเลยเนาะ กลัวว่ะ <laughs> เดี๋ยวมันโผล่มาจริงๆ จะยุ่งไปใหญ่ ว่ากันถึงเรื่องตกปลาของเรากันดีกว่า ระดับน้ำลดลงไปจากเมื่อคราวที่ผมมาครั้งที่แล้วเยอะเลยครับ แต่ ได้ยิน บอกว่าเนี่ยอันนี้มันเพิ่มขึ้นมาอีก จากหลายๆวันก่อนนะ ปลาก็ออกบอบแต่ไม่ค่อยกินเหยื่อ ชาวบ้านที่เขามา ตั้งจำกันก็ ไม่ค่อยถูกครับ มันลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าวันนี้จะพอแกงหรือเปล่า พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้มหรือเปล่านะครับผลงานการจ่อมเบ็ดตกปลาของเราวันนี้ เงียบกริบเลยบรรยากาศ วันนี้ผมก็ใช้เหยื่อตับไก่นะครับ ที่มันเหลือมาจากหลายๆวันก่อนเนาะเริ่มใกล้เน่าละ น่าจะใช้ได้ผลอยู่ โอ้โห เอ้ย ลอก <coughs> บ่ได้ปิด ลวดเลย รุ่นนี้ลอกมันบ่ดีดคนเดียว หากินจะคือ อยู่ไม่อยู่ครับ ตอนนี้ โอ้ น่าจะอยู่ครับเพื่อนๆ ดิ้นดึกๆ ดึกๆ อยู่เลย ฮ่าฮ่า โอ้โห ตัวเบ้อเร่อ <laughs> ไซส์เดิมครับ โอ้ย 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 ใจเย็นๆ ป่ะ ครับ เริ่มมาแล้วครับ ปลา ปลาเริ่มมามั่งละ หลังจากที่รอมาแสนนาน ย้ายโม่งไปก็หลายโม่งละ เกือบจะถอดใจไม่ถ่ายทำคลิปแล้วนะเนี่ย <laughs> พอเห็นมันเงียบๆ เนาะ เพื่อนๆ ครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ ในคลิปนี้ก็ได้ปลามาแค่สองตัวเองครับ โอ้ เซ็งในอารมณ์เลย ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อ ก็เอาเป็นว่าต้องขอยุติคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่เด้อ สวัสดีครับผม